สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ เมื่อคืนฝนตกรินนะคะ FC นะคะ นี่ค่ะ น้ำชายคานะคะ หลังคาป้าสาเปียกเลยนะคะ นะก็แรงอยู่เนาะ ป้าสากลับจากจำปาดงนะคะ น้ำทางนะคะ น้ำอยู่ทางนะคะ เปียกเลยเนาะ ทางเปียกนะคะ นะก็ตกแรงอยู่ ลุงเสือปิดข้าวไว้ ปกข้าวไว้ ข้าวยังเอาขึ้นยุ้งไม่หมดนะคะ FC ทยอยเอาขึ้นนะคะ เพราะว่าแบกขึ้นกันเองเนาะ มันเหนื่อยนะคะ ก็ค่อยเอาขึ้นไปทีละหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บเสื้อผ้าซักนะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ FC เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ยังเหลือมัดนะคะ มัดก็ต้องรอให้มันแห้งดีๆนะ มัดขนก็สีนะคะ ข้าวเหนียวเนาะ จะได้เสร็จนะ เรียบร้อยสักทีนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ FC ท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยนะคะ นะ ก้อนขี้เมฆมืดตึ๊บพี่น้อง เดี๋ยวจะให้บิ๊กซักผ้านะวันนี้นะคะ โล่งใจเนาะ ที่ข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก่อไฟเนาะ กำลังนึ่งข้าวนะคะ กบตายนะ โอ้ย ตายแข็งกระแด ค้างไว้ก็ตายเนาะ ต้นไม้ก็เหี่ยวแล้ว FC เนาะ ป้าสาก็ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำเลยช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะได้ชำระนะ เก็บเสื้อผ้าซักนะคะ FC ซักเสื้อผ้า เสื้อแขนยาวทำงานเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะ ต่อไปก็จะได้ซักเสื้อแขนยาวนะคะ อากาศหนาวแล้วก็ต้องเตรียมนะคะ ผ้าห่มป้าสาก็ซักแล้วนะ เก็บซักเรียบร้อยนะ เราก็จะเอาผ้าห่มผืนบางเนาะที่เราห่มเนาะ เวลาหน้าร้อนนะคะ ก็ซักใส่ตู้นะคะ ก็เปลี่ยนเอาผ้านวมนะออกมา เพราะว่าหน้าหนาวนะคะ เราต้องห่มผ้าหนาๆนะคะ สุพรรณิกาพี่น้อง ใบกำลังจะหล่นนะคะ เดี๋ยวใบหล่นหมด เดี๋ยวมันก็มีแต่ดอกนะคะ ดอกสวยมากนะ สุพรรณิกาเนาะ ดอกใหญ่ๆนะคะ สีเหลืองอร่ามเต็มต้นนะคะ เช้าๆพี่น้อง FC อากาศดีมากๆเลยนะคะ โอ้ย ทองอุไรป้าสา ไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะ ป้าสาก็จะตัดลงไม่ให้มันขึ้นสูงนะคะ นะ ไม่ให้ขึ้นสูง โปยเซียนต้นนี้พี่น้องทนทานขนาด บ่มีการบ่ยอมตายนะคะ แล้งไม่แล้งก็อยู่นะ เป็นดอกตลอดเลยนะ เริ่มเป็นดอกอีกแล้วนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงเซ็ตกล่องหน่องเลยบ่อยู่เนาะ แต่ตัวต้นนี้ทนทานมากๆเลยเนาะ ป้าสาจะได้เอาดินมาใส่ให้มันอีก โอ้ ท้องฟ้ามืดตึบพี่น้อง ยังไว้ใจไม่ได้เด้นี่ฝน มันจะตกลงมาอีกอยู่เด้นี่ ฟ้ามืดมากนะ FC บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ นะ เสียบกาน้ำร้อนนะ ป้าสาต้มน้ำ โอ้ พนักงานในห้องน้ำมาแล้วบ่ แน่ ในห้องน้ำคือบ่เอามา เทแล้วเอากระต่าตัวนี้เข้าไปไว้ในห้องน้ำ เอาในห้องน้ำออกมา เอากระต่าตัวนี้ไปเปลี่ยนไปไว้ในห้องน้ำ ไปไว้ในนี่ห้องมึง เอาตัวนี้ไป ตัวนี้ก็ไปไว้ในห้อง กบตายมันได้เอาออก
เจ้าของเอาไปไว้ไส บ่ได้เอาไปกดใส่ตั่ว จักแหล้ว บ่ได้จับบ่ได้หยัง ก็พอใส่